สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อบอวลไปด้วยความสุข ดิว อริสรา เผยภาพครอบครัวครั้งแรก หอมกลิ่นความรักเต็มไปหมด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่มือใหม่ที่หลายๆคน ต่างก็เข้าไปแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก เพิ่งมีลูกเป็นคุณแม่ป้ายแดงไม่กี่วัน ก็จะเห่อลูกเป็นธรรมดาอยู่แล้วสำหรับคุณแม่สุดแซ่บดิว อริสรากับสามีเซบาสเตียนลี ที่ตอนนี้ยกความรักให้หมดใจกับลูกชายคนแรก น้องไซรัส แอสตาลี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดิว อริสราเพิ่งโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ที่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเผยโฉมของลูกชายคนแรกของครอบครัวแล้ว บอกเลยว่าถอดแบบจากคุณแม่มาแบบเป๊ะๆ เป็นหนุ่มน้อยที่หน้าตาขี้เล่นไม่ใช่น้อย แถมยังมีความบอกเลขให้แฟนๆ ที่ติดตามกันอีกด้วย และล่าสุดภาพที่หลายๆ คนกำลังเฝ้ารอกันอยู่นั้น ก็ภาพความน่ารักและอบอุ่นของครอบครัว ที่ประกอบไปด้วยดิวสามีและหนูน้อยไซรัส จนได้กลิ่นของความรักหอมฟุ้งไปทั่วทั้งไอจีเลยทีเดียว ดิวยังได้ฝากแคปชั่นที่ทำเอาคนที่ได้อ่านต่างก็พากันซึ้งใจไปพร้อมๆกับเจ้าตัวว่า First we had each other, then we had you, and now we have everything โพสต์นี้ก็มีคนมากมายเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและอวยพรให้หนูไซรัสเป็นเด็กที่น่ารัก พร้อมทั้งส่งสติกเกอร์รูปหัวใจให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ